ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Auto Car Land ช่องที่พาทุกท่านไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ อาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลกและข้อมูลลับที่น่าสนใจเกี่ยวกับขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่จากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าที่สุดของโลกในปัจจุบัน นั่นก็คือ Hypersonic Glide Vehicle Missile หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า HGV ซึ่งกำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในยุทธศาสตร์การทหารของมหาอำนาจทั่วโลก Hypersonic Glide Vehicle Missile เป็นระบบขีปนาวุธชนิดใหม่ที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างมาก กล่าวคือความเร็วของมันสามารถสูงถึงมากกว่า 5 มัคหรือกว่า 6,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินโดยสารทั่วไปถึง 6 เท่าขีปนาวุธชนิดนี้ไม่ได้พุ่งตรงตามแนววิถีโค้งแบบขีปนาวุธทิ้งตัวทั่วไป แต่มันจะถูกยิงขึ้นสู่อวกาศในระยะหนึ่ง จากนั้นจะปล่อยยานร่อนที่เรียกว่า Glide Vehicle ให้ร่อนลงมาสู่เป้าหมายโดยมีความเร็วสูงและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างอิสระ ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของ Hypersonic Glide Vehicle Missile คือความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ด้วยการเคลื่อนที่ในระดับสูงผสมกับความเร็วที่มากและวิถีที่ไม่แน่นอน ทำให้ระบบเรดาร์และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานส่วนใหญ่ในปัจจุบันยากที่จะสกัดกั้นหรือตอบโต้ได้ทันเวลา ตัวอย่างของ Hypersonic Glide Vehicle Missile ที่โด่งดังที่สุดในโลกตอนนี้ได้แก่อวังกาศของรัสเซีย DF-ZF ของจีนและ CHGB ของสหรัฐอเมริกาแต่ละประเทศต่างพัฒนาเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในแผนป้องกันประเทศและสร้างความได้เปรียบในยุทธศาสตร์ระดับโลก อวังกาศของรัสเซียเป็นหนึ่งใน HGV ที่ประกาศใช้งานจริงแล้วในช่วงปี 2019 โดยอวังกาศสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 20 มัคหรือประมาณ 24,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง 2 เมกะตันรัสเซียกล่าวว่าไม่มีระบบป้องกันใดในโลกสามารถหยุดยั้งมันได้ ฝั่งจีนมี DF-ZF ซึ่งเดิมใช้ชื่อ WU-14 มีความเร็วประมาณ 5-10 มัคและสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะทางกว่า 2,000 กิโลเมตร DF-ZF ถูกออกแบบให้ใช้งานกับขีปนาวุธระยะกลาง DF-17 และมีการทดสอบหลายครั้งจนได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูง ส่วนของสหรัฐอเมริกาแม้จะเริ่มช้ากว่า แต่ก็กำลังพัฒนา CHGB หรือ Common Hypersonic Glide Body ซึ่งเป็นระบบที่ถูกออกแบบให้ใช้งานร่วมกันได้ทั้งในกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศมีความเร็วสูงกว่า 8 มัคและคาดว่าจะพร้อมใช้งานภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ความน่ากลัวของ Hypersonic Glide Vehicle Missile ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือการหลบหลีก แต่มันยังสามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองหรือฐานทัพใหญ่ได้ภายในไม่กี่นาที และด้วยความแม่นยำที่สูงมันสามารถกำหนดเป้าหมายเฉพาะจุดได้อย่างแม่นยำ ในด้านต้นทุนการผลิตและราคาประเมินของ Hypersonic Glide Vehicle Missile นั้นถือว่าสูงมากด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและการวิจัยที่ใช้เวลาหลายปี ราคาของขีปนาวุธ HGV 1 ลูกสามารถอยู่ในช่วงประมาณ 100 ล้านถึง 200 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 3,700 ล้านบาทถึง 7,400 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นเทคโนโลยีและประเทศที่พัฒนา ตัวอย่างเช่นขีปนาวุธ DF-17 ของจีนที่ใช้เทคโนโลยี DF-ZF คาดว่ามีราคาต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ขณะที่ระบบอวกาศของรัสเซียแม้ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าต้นทุนรวมๆของมันอาจสูงถึงกว่า 200 ล้านดอลลาร์เมื่อรวมค่าออกแบบการผลิตและระบบยิงสนับสนุน เหตุผลที่ราคาแพงเช่นนี้ก็เพราะการผลิตวัสดุที่ทนความร้อนสูง การออกแบบโครงสร้างที่ทนแรงดันมหาศาลในความเร็วเหนือเสียง รวมถึงระบบนำทางที่แม่นยำและระบบควบคุมที่สามารถตอบสนองได้ในระดับความเร็วที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้โดยตรง นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการทดสอบระบบติดตามและการฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรวมไปถึงระบบฐานยิงเคลื่อนที่หรือจากเรือดำน้ำอีกด้วย ดังนั้นการที่ประเทศหนึ่งจะมี Hypersonic Glide Vehicle Missile ได้ไม่ใช่เพียงแค่การมีเงินทุนแต่ยังต้องมีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วัสดุศาสตร์ และระบบปฏิบัติการขั้นสูง ในขณะเดียวกันการแข่งขันด้าน HGV นี้ยังส่งผลให้เกิดการแข่งขันด้านอวกาศ การออกแบบเครื่องยนต์จรวดรุ่นใหม่ และการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถตอบโต้ HGV ได้ ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีระบบป้องกันใดที่รับประกันได้ว่าสามารถหยุด HGV ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความก้าวหน้าของ Hypersonic Glide Vehicle Missile ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมาให้ความสนใจและพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ไม่ใช่แค่เพราะเหตุผลด้านการรบ แต่รวมไปถึงการสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองในเวทีโลก เพราะการมี HGV เท่ากับการมีอำนาจการป้องปรามสูงสุด ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Hypersonic Glide Vehicle Missile ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก แต่ยังเป็นเครื่องมือที่อาจกำหนดอนาคตของสงครามในศตวรรษที่ 21 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและแบ่งปันวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้เทคโนโลยีใหม่ๆจากช่อง Auto Car Land แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ